สวัสดีค่ะ คุณครูอโนทัย แจ่มนิจิตนะคะ คุณครูโรงเรียนปฐมทวีทาภิเษกค่ะ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ ค่ะ ในมุมมองของคุณครูอนุบาลนะคะ ในเรื่องเทคโนโลยีนะคะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับเด็กๆปฐมวัยมากๆเลย เพราะว่าด้วยการเชื่อมต่อข้อมูลที่ง่าย เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายนะคะ ก็แค่เลื่อนสไลด์เมื่อเจอข้อมูลต่างๆ แต่ทีนี้ข้อมูลที่ได้รับนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ดังนั้นเวลาเล่นนะคะ สื่อออนไลน์ต่างๆ จึงควรมีผู้ปกครองนะคะ คอยดูแลอยู่เสมอค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีหลักสูตรนะคะ การให้ความรู้แก่ผู้ปกครองมากมายนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเนก็จะแนะนำแบ่งปันประสบการณ์และความรู้นะคะ ที่ได้จากโครงการ เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์นะคะ มาแนะนำให้กับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ เข้าร่วมโครงการโดยการอบรมนะคะ ตามหลักสูตรเพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่นักเรียนและผู้ปกครองรวมถึงคุณครูด้วยนะคะ ถ้าสนใจเชิญเข้าร่วมโครงการนะคะ อีกทั้งหากผ่านการอบรมแล้วเราจะยังได้เกียรติบัตร รับรองวุฒิการอบรมด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ